สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่จะมารีวิวน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลากระพงผัดค่ะ อ่า แล้วก็รีวิวปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกเล็กนะคะ นี่ค่ะ ปลาหมึกเล็กทอด อืม มาได้กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง หายหน้าหายตาไปหลายวัน ฝนตกอากาศหนาว เลยไม่ค่อยอยากจะกินเผ็ด เลยกินแต่ของร้อนๆนะคะ อืม เป็นตะกินเนาะค่ะ ค่อยแกะเลยเด้อ เป็นตะกิน เป็นตะกินคัก เป็นตะกิน อืม ยังไงเนาะ แกะใหม่ๆซิมเลย อืม หอมหอมหอม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ ปาติโท กินแบบปลาแดกบองเลยอะ แต่ว่าเรามาขายเมืองนอก ก็เลยเน้นแบบทำสุกนะคะ ดูดิ เบิงจ้ะ เบิง โอ้ย my god หอมคักว่ะ หอม อืม ได้หยังกินข้าวแลงเนาะชาวไทย อืม หอมหอมหอม แซ่บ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 ค่ะ กับปลาหมึกทอด ปลาหมึกเล็กทอด นี่จ้ะ ลองชิมดูดิ อืม เสียง อืม อร่อยมากนะคะ อืม แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้ะ เอาข้าวเหนียวไปลูกก่อน แย่งลูกมาเมื่ออืม แป๊บนึงจ้ะ เบิ่งเบิ่งความอลังการของแม่ค่ะ พี่ผู้ชมค่ะ ปลาแดกบองแซ่บค่ะ ปัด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 โอ้ยไม่ต้องกินแมวแมวแมว อืม แมวคือเมื่อกินนั่นปลาแดกบองข่อยไหม เบิ่งด้วยจ้ะ อืม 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 อร่อยมากเลย อืม อืม กินป้าปลาหมึกมันฟิน อืม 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 อร่อยมากเลยจ้ะ รสชาติมันสิออกแบบว่า เครื่องเทศ เผ็ด แต่ว่าก็บ่เผ็ดหลายเด้อจ้ะ แล้วก็หอมเครื่องเทศเครื่องผัดแหม อืม ส่วนปลาหมึก อืม หอม กลิ่นบ่เหม็นคักเด้อจ้ะเวลาทอด ถึงสิมีกลิ่นเหม็นแป๊บเดียวก็หาย รับรองผัวหมู่เจ้าบ่บ่ด่าจ้ะ อืม อืม ปะปะปะ เอามันเข้าไป ผ่าน น้ำพริกกับปลาหมึกผ่าน อืม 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 ลูกค้าต้องลอง เพราะว่ามันแซ่บอีหลี อืม แมวแมวแมว แมวก็อยากกินน้ำข่อยบัดที่นี่ อืม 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 เฮ้ยต่อต่อรู้จะมา อืม อืม ความกรอบของปลาหมึกข่อย เราบังเอิญ อืม อืมแซ่บ อืม ผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยว ชาวยุโรปจ๋า อากาศหนาวๆอยากกินร้อนๆสั่งได้เด้อ ก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วจ้า มาแล้ว อืม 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 บ่ได้ล้อเล่นเด้อจ้ะ มันแซ่บอีหลี อืม อืม Oh my god อืม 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 สั่งได้เด้อจ้า ผ่าน สินค้าแม่ราคาลอง จะลองทุกเมนูเลยค่ะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยเด้อค่ะ อืม ขอโทษ ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่ามันหลายเมนูค่ะ รีวิวเทื่อเดียวบ่หมดท้องข้อยสิแตกตาย อืม ผัก อืม แซ่บ ปลาร้าสับแบบผัดนะคะ สั่งได้ค่ะ ที่เพจ Thai Food by Apple อืม ข้อยสิบอกว่าต้องลอง อืม แซ่บคัก อืม อืม จี๊ดจ๊าดแบบถึงใจเลยล่ะจ้ะ อืม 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 กินนำกันจ้ะ อ่า ขอออนซอนปลาหมึก อืม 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 ปลาหมึกสิมีหลายแบบ หลายไส้ หลายรสชาติ หลายขนาด อืม บอกเลยนะจ๊ะ ฟินเวอร์ บ่ได้หลอกขายลูกค้า ถ้าเมนูไหนที่แม่ค้าชิมแล้ว แม่ค้าคิดว่าผ่าน สั่งเลยค่ะลูกค้า ข่อยบ่ตั๋ว เป็นคนตรง ไม่พูดซับซ้อนค่ะ ปวดหัว อืม หายคิดบ้านนอก หายคิดถึงบ้านนอกเลย กลับห้าง อืม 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 อาหารซีฟู้ดมีหลายเมนูมากเลยนะคะ อืม เยี่ยม อืม ความฟินของแม่ค่ะ กินกับแก้วเอาแซ่บปลาหมึก กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ อืม อร่อยมากเลย อืม แซ่บค่ะ แซ่บขนาด ผัวข่อยมามันบ่น มันบ่นว่าเหม็นมากๆว่าซั่นน่ะ หอยทอดปลาหมึก เหม็นมากๆ มีสัตว์ตายอยู่ในบ้านเหรอ เขามาคำแรก เหม็นมากๆค่ะ แซ่บ อืม ไปกันนะจ้า ลูกเลิกงานแล้ว ไปเบิ่งลูกกันค่ะ จ้า เฮ้ยว่าแม่นลูกเลิกงาน ผัวเลิกงาน ลูกเลิกเรียน เว้ยเฮียปลาหมึกบ่ทันได้ตาย สั่งได้นะจ๊ะ สั่งได้จ้า ปลาร้า สั่งได้นะคะ เปิดประตูมาลูก เปิดประตูออกมา เปิดประตูออกมา เนี่ยค่ะ ปลาหมึก สวัสดีครับหน่อยเร็วเลออน สวัสดีครับ
ตัวนี้ตัวนี้
อืม มา สวัสดีครับตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ
ตัวนี้ใช่
ไม่ใช่สิ สวัสดีครับดีๆอ่าค่ะ เพื่อนเล่นของนาง อ่ะ เลออน เล่นกับแมวค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะแบบ พุ้งพริ้งมุ้งมิ้งหน่อยนะคะ มันได้บรรยากาศกับชุดค่ะ แซ่บแหงค่ะ เลออน เลออนมา say hello ก่อนเร็วว้าวยากยากลูกข่อย มันโตแล้ว อ่ะโนนเต้นระบำลำโซแล้ว อืม เลออน อืม แซ่บค่ะ อย่าบ่นหลายที่รัก เหม็นนิดหน่อยเอง ไม่เหม็นมากเลย อืม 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 บริษัทก็สิขายของเจ้าของนะคะ เจ้ามันแซ่บอีหลี อืม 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 อืม
เหม็นมากมาก I can review เหม็นมากมาก
โอ้ ฟังเด้อจ้า เอฟ ซี ทั้งหลาย ผัวข่อยบอกว่าเหม็นมากๆ แต่ I can love you <laughs> Sorry จ้า เจ้า no have choice เนาะ ไม่มีทางเลือกค่ะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นสิมีแขกมาบ้าน
มาม่ายังไม่มีเจ้า
ครับ โอเคครับ มีแขกมาบ้าน ไปเอารองเท้าให้น้องเร็ว โอ้โห มีแขกมาบ้านแล้วแต่ หอมไหม <laughs> ลูกใส่ คอยเอาปลาแดกใส่แดะว่าซั่นเพิ่นสิเสื้อพอตัว เพิ่นสิเหม็น หันเนน่ะนี่สิซาวกินซาวกิน อันนี้บ่ได้เสื้อพอ เพิ่นสิมีแขกมาบ้านผัวข่อยใกล้มาแล้วสามสิบนาที กินปลาหมึกยังเหม็นอยู่ เพิ่นก็เลยบ่น บ่นไปจั่งซั้นล่ะบ่นก็บ่นซื่อๆล่ะข่อยบ่ฟัง อืม อืม อร่อยมาก งั้นไปก่อนนะคะ ไปหาฉีดสเปรย์ดับกลิ่นบ้านก่อน เดี๋ยวผัวด่าแขกสิมาแล้วสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า สั่งซื้อได้นะจ๊ะ